มาดูข้อที่ห้าข้อนี้สำคัญมากๆเลย นะหนึ่งสองสามสี่อาจจะเป็นเรื่องคนอื่นแต่ข้อนี้น่าจะเป็นเรื่องของเราทุกคนนะ ถ้าเข้าตัวใครขออภัยล่วงหน้าด้วยนะ อ่ะมาดูพร้อมกัน
แหม <laughs> มวยคู่นี้คู่เด็ดสัญจานดาวเทียมกับเจียมเครื่องเสียงบ้านเฮ้ยคู่หยุดโลกคู่นี้มันต้องฉลองแหม แหม
กินเหล้ามาได้ทุกวัน ไม่รู้จะกินให้มันได้อะไรขึ้นมาเนี่ย
แหมก็ถามได้ กินให้มันได้อะไรขึ้นมาเฮ้ยก็กินให้มันเมาสิวะ
กูไม่น่าพลาดมาแต่งงานกับมึงเลยวะไอ้ฤทธิ์
เหรอ นึกว่าคิดคนเดียวเหรอนี่ถ้าไม่ยายไม่ยัดเยียดนะพี่ไม่ต้องมานั่งเครียดกับน้องอยู่ทุกวันนี้หรอก ขอมาในเสียตังค์ตั้งหลายแสนขอให้เธอมานั่งบ่นฉันทุกวี่ทุกวันแบบนี้เหรอ
ก็ตอนนั้นมึงก็บอกว่ามึงรักกูไง
เอ้าแล้วจะโวยวายไปทำไมฮะให้ชาวบ้านจ้องเขารู้เรื่อง กับอีแค่กินเหล้าเนี่ยมันเป็นอะไร
แค่กินเหล้า มึงพูดว่ามึงแค่กินเหล้าเหรอกูเห็นมึงกินทุกวันเลยไม่เห็นมึงทำอะไรเลยงานการก็ไม่ทำให้กูทำอยู่คนเดียวกูทำทั้งงานบ้านงานนอกบ้าน
รำคาญเว้ยจะบ่นทำไมวะเฮ้ย ไปกินข้างนอกก็ได้วะ
ไอ้เล็ก มึงนี่มันเกินเยียวยาจริงๆนะ เออมึงไปแล้วมึงไม่ต้องกลับมาเลย
เออกูไม่กลับ ปัดโธ่ เมียก็เพิ่งบ่นไปแบบเนี่ยยังหยอดไปกินข้างนอกอีกเหรอ ก็มันไม่มีใครเข้าใจไง ขนาดเมียยังไม่เข้าใจเลย นี่สิ่งที่เข้าใจที่สุดดินี่คือเหล้าดิเข้าใจกันที่สุด พูดอย่างนี้ได้ไงวะฮะ เพ้อเจ้อป่ะ คนที่เข้าใจเราคนที่ห่วงเรานี่เขาอยู่ตรงนี้ นี่ถามจริงเหรอ ทำไมอะชีวิตเนี่ยอยากจะเมาทุกวันแบบนี้เลยเหรอ เคยคิดจะหยุดบ้างไหม ศีลข้อห้าเขาว่าไง ศีลข้อห้าเหรอ สุรา เมรยะมัชฌะปะมานัฏฐานา
ทัฏฐานา
เออ ทัฏฐานาเวรมณีนี่เป็นไงฮะท่องอย่างสง่างามนี่ขนาดตึงๆนะยังท่องได้เลย <laughs> ศีลข้อห้าห้ามกินเหล้าแต่อยากเมาก็ต้องกิน <laughs> ตลกมากอะ รู้ก็รู้นะ ว่าศีลข้อห้าเขาว่ายังไง ยังจะทำอีกเหรอ เกิดมาในชีวิตเนี่ย ไม่อยากจะมีชีวิตที่มันดีกว่านี้เหรอ อยากจะเมาอย่างนี้ทุกวันเหรอ
อ่ะปรบมือให้หน่อยลูก หลักการใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเคยได้ยินไหม พวกเรารับศีลกันเยอะที่สุดในโลกนะคนไทยนะ เชื่อไหม แต่ทำไม ยังมีความรุนแรงสูงมาก คอร์รัปชันสูงมาก สถาบันครอบครัวก็มีกิ๊กมีกั๊กสูงมาก ใช่ไหม คนพูดโกหกก็เยอะมาก สุราไม่ต้องพูดถึง ขายดีเป็นหนึ่งในห้าของโลกณประเทศไทย แสดงว่าเราคนไทยนั้น ชอบรับศีลแต่ไม่ค่อยรักษาศีล อาตมาภาพจึงทำศีลห้าฉบับง่ายๆนะมาให้ดู แล้วอีกสักพักหนึ่งก็จะอัปโหลดขึ้น Facebook แล้วก็ YouTube นะ ฝากพวกเรานะใครเคยละเมิดศีล ข้อไหนก็แล้วแต่นะช่วยแชร์ข้อนั้นแก้เคล็ดเยอะๆนะ คนไทยจะได้เข้าใจว่าศีลห้าคืออะไร
Ahamavero. Abhyavajomi. Anigomi. Suki Adanam Pariharami.